สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
Hundred miles per hour. My
พิเศษสำหรับแฟนๆ ยี่สิบสาม Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด เอช เอส Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง เอ เจ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
สิบเอ็ด โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ตูนเนี่ยไล่อ่านคอมเมนต์นะคะแอดมินเอดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะชอบฟังเราตอนช่วงเวลาทานอาหารค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นเวลาอาบน้ำแล้วก็ออกกำลังกายดีใจเหลือเกินเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ
ครับ
ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ กดด้วยค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน
กด
sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กดปุ่มจอยค่ะ ข้างๆปุ่ม subscribe ร่วมเป็น team member กันนะคะ ทุกๆเดือนค่ะ วันที่ ยี่สิบสามเนี่ยเราจะมีของรางวัลมาสุ่มแจกนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ ขอเริ่มกันที่ความคืบหน้าของเควิน ดูแรนต์กับไครี เออร์วิง บรุกลินเนสกันสักหน่อยนะครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมขึ้นมาเลย แต่ล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาแล้วนะครับว่าภายในอาทิตย์นี้เนี่ยตัวของเควิน ดูแรนต์จะมีการเข้าพบเจ้าของทีมนะครับอย่างโจเซฟไซหรือว่าโจไซเนี่ยแหละจะมีการพูดคุยกันถึงแนวทางในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นพวกเราแฟนบาสเนี่ยนะครับอาจจะได้เห็นการเทรดที่เข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าตัวของ KD เนี่ยอาจจะเข้าไปพูดกับเจ้าของทีมก็เป็นไปได้นะครับว่าทำไมจนถึงตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของผมยังไม่ได้มีการเทรดเกิดขึ้น หรือเราอาจจะเห็นการคืนดีของเควิน ดูแรนต์กับบรุกลินเนสก็เป็นไปได้นะครับ KD อาจจะเข้าไปบอกกับเจ้าของทีมว่าไม่ต้องมองหาการเทรดใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาตั้งใจที่จะอยู่กับทีมนี้ต่อไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจับตามองเหลือเกิน แม้ว่าในส่วนของกระแสข่าววันนี้เนี่ยนะครับทางทีมจะไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นไม่มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมเลยหลังจากที่มีข่าวลือนี้เกิดขึ้นมา แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินยังมองไม่ออกเลยนะครับว่ามันมีสาเหตุอะไรกันแน่ที่แท้จริงที่ทำไมตัวของเควิน ดูแรนต์เนี่ยเขาถึงขอให้ทางทีมบรุกลินเนสเนี่ยเทรดตัวของเขาออกไป ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวข้อในการพูดคุย และถ้าเกิดสามารถแก้ปัญหาได้สามารถทำให้เควิน ดูแรนต์เนี่ยกลับมาแฮปปี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าเจ้าของทีมอย่างโจไซเนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง แต่ถ้าเกิด KD เนี่ยต้องการที่จะมองหาการเทรดจริงๆในจุดนี้เนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกัน และก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเควิน ดูแรนต์เนี่ยจะต้องเข้าใจทีมเช่นเดียวกันว่าเขาจะไม่มีการรีบใดๆทั้งสิ้น ถ้าเกิดเสีย KD ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมานี้เนี่ยไม่ได้มีผลดีในอนาคตกับทางทีมบรุกลินเนสเนี่ยเควิน ดูแรนต์ก็ต้องรอต่อไปนะเพราะว่าทางทีมเองเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่ได้กลับมาหรือว่าจะเป็นสิทธิ์ draft กี่สิทธิ์ก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเทียบการเสียเควิน ดูแรนต์ไปแน่นอนครับ และสิ่งที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมไม่ได้มีแค่เรื่องของเควินดูแรนต์นะครับนั่นคือเรื่องของไครีเออร์วิงว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน ทั้งสองคนนี้แตกต่างกันนะครับเควินดูแรนต์เนี่ยเขามีสัญญากับ Brooklyn Nets อีกถึง สี่ ฤดูกาลแต่ในส่วนของไครีเออร์วิงเนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขารับ player option จบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยเป็น free agent ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้และปล่อยจนจบฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับหมายความว่าตัวของไครีเออร์วิงเนี่ยสามารถไปอยู่ทีมไหนเลยก็ได้ ตัวที่ทาง Brooklyn Nets เนี่ยไม่ได้สิ่งดีๆใดๆกลับมาเลยนะครับเราจึงอาจจะได้เห็นการเทรดนะครับถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะตกลงใดๆทั้งสิ้นได้ แอล เอ Lakers เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ไครีเออร์วิงเนี่ยนะครับเขาตั้งใจไปร่วมทีมถ้าเกิดเป็น free agent ดังนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทางฝ่ายบริหารของ Brooklyn Nets เนี่ยค่อนข้างปวดหัวทำให้การพูดคุยครั้งนี้นะครับของเควินดูแรนต์กับเจ้าของทีมถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยนะครับสามารถมองเห็นอนาคตของทั้งทีม Brooklyn Nets ได้เลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าแอดมินเนี่ยเป็นเจ้าของทีม Brooklyn Nets แล้วมีการพูดคุยกับเควินดูแรนต์ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะถามตรงๆเลยครับว่าเพราะสาเหตุอะไรครับทำไมถึงต้องให้ Brooklyn Nets เนี่ยเทรดตัวของเขาออกไปไม่ happy ในจุดไหนเราแก้ไขกันได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการไม่ต่อสัญญากับไครีเออร์วิงเนี่ยขอแบบนี้ได้ไหมขอแบบว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยให้ไครีเออร์วิงเนี่ยพิสูจน์ตัวเองหน่อย ถ้าเกิดผลงานความประพฤติทุกอย่างเนี่ยนะครับดูดีเต็มที่ให้กับทีมนี้เนี่ยจบฤดูกาลเขาพร้อมให้สัญญา สี่ ปี max contract อะไรลักษณะแบบนี้เลยเควินดูแรนต์โอเคไหมถ้าเกิดโอเคเนี่ยก็เดินหน้าตามแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องอื่นเนี่ยก็ต้องไปว่ากันต่อไปนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าไม่ว่าจะเป็นการเทรดทั้ง KD ทั้งไครีออกไปจากทีมนะครับต่อให้ได้สิทธิ์ draft เข้ามาเพียบเลย เราก็ยังไม่รู้อนาคตของ Brooklyn Nets จะเป็นแบบไหน นักกีฬาที่ได้กลับมาจะลงตัวกับทีมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ยังไงก็เทียบกับทีมที่มีทั้งไครีเออร์วิงเควินดูแรนต์เบนซิมมอนส์และพลพรรคของ Brooklyn Nets ที่เตรียมพร้อมในฤดูกาลที่จะถึงนี้ได้เลยแน่นอนครับดังนั้นการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดเลยว่า Brooklyn Nets ในอนาคตจะเป็นแบบไหน เรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเกิดมีการพูดคุยกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอนครับ
พอพูดถึง แอล เอ Lakers ค่ะ พวกเขาก็ปวดหัวเช่นกันนะคะ กับความลงตัวในการเล่นของ Russell Westbrook กับ LeBron James แล้วก็คนอื่นๆในทีม ถึงแม้ว่าจะเต็มไปด้วยกระแสการเทรดมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่จนกระทั่งมาถึงตอนนี้แล้วก็ยังคงไม่มีการเทรดเกิดขึ้นเลยนะคะ ได้ยินแต่ว่าทั้ง สาม คนนะคะ มีการต่อสายคุยกันว่าจะทำให้ฤดูกาลที่จะถึงนี้ดีที่สุด แต่ก็มีกระแสข่าวล่าสุดมานะคะ ว่าหลายๆสื่อเนี่ยแล้วก็หลายๆทีม เชื่อว่า Darvin Ham โค้ชคนใหม่ของ แอล เอ Lakers เนี่ยแหละค่ะมีอำนาจพอที่จะจับ Russell Westbrook เนี่ยเป็นสำรองนะคะ ไม่ว่าจะในช่วงไหนของเกมก็แล้วแต่ค่ะ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะหลุดจากตัวจริงเป็นสำรองยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะก็เพื่อความสำเร็จของทีม ซึ่งตัวตนเองเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวค่ะหากไม่มีการเทรดของ Russell Westbrook เกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจนี่แหละค่ะ Russell Westbrook เนี่ยเขาจะรับได้ไหมนะคะ หากเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเขาจะสามารถปรับทัศนคติได้ไหมสิ่งนี้แหละค่ะเป็นปัญหาแล้วก็เป็นความปวดหัวของ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้จริงๆนะคะ
ไปตามข่าวของเดชอนเต้เมอร์เรย์กันสักหน่อยนะครับนักกีฬาคนใหม่ล่าสุดของ Atlanta Hawks ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราแฟนบาสได้เห็นผลงานของเขานะครับที่ไปเล่นลีกกึ่งอาชีพโปรแอมที่เมืองซีแอตเทิลบ้านเกิดของตัวเขาเนี่ยแหละลีกที่ชื่อว่า Crossover League เนี่ยแหละครับล่าสุดเขาได้ออกมาบอกนะครับบอกถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมอาชีพวงการบาส เอ็น บี เอ ของตัวเขาเนี่ยแหละครับว่าถ้าเกิดสภาพร่างกายพร้อมนะครับในช่วงปิดฤดูกาลลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วรักในการแข่งขันกีฬาบาสอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสนะครับกลับไปร่วมทำการแข่งขันในลีกกึ่งอาชีพลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเกิดของตัวเองหรือว่าท้องถิ่นไหนก็แล้วแต่ให้แฟนบาสที่ไม่มีโอกาสไม่มีทุนทรัพย์มากพอในการรับชม เอ็น บี เอ ในสนามนะครับมีโอกาสได้เห็นนักกีฬาระดับอาชีพเนี่ยแบบฟรีๆกันแบบนี้เลยเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่เดชอนเต้เมอร์เรย์เขาพยายามจะทำเนี่ยในฤดูกาลหน้าฤดูกาลถัดๆไปนี้เนี่ยช่วงปิดฤดูกาลเราน่าจะได้เห็นนักกีฬา เอ็น บี เอ นะครับมาเล่นในลีกกึ่งอาชีพลีกโปรแอมแบบนี้เนี่ยนะครับมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนพอพูดถึงลีกกึ่งอาชีพนะครับที่ชื่อว่า Crossover League เราสองคนเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าเขาได้จามาลครอฟเฟิร์ดเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้า เข้ามา rebranding ใหม่ ก็เลยทำให้ลีกลีกนี้เนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเยอะเลยนะครับในเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันคนรอบๆเมืองเนี่ยก็เข้ามาทำการแข่งขันมารับชมกันถือว่าเปิดโอกาสให้กับคนท้องถิ่นมากๆเลยจามาลครอฟเฟิร์ดเนี่ยนะครับในช่วงที่เขายังเป็นนักกีฬาอยู่เนี่ยพวกเราแฟนบาสเนี่ยต่างก็ได้เห็นผลงานอันยอดเยี่ยมของตัวเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง crossover ที่สร้างชื่อให้กับตัวเขาเหลือเกินการทำระดับ ห้าสิบ แต้มก็ทำได้คว้ารางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีถึงสามสมัยเขาก็สามารถทำได้ทีนี้พอสื่อถามจามาลครอฟเฟิร์ดนะครับว่าถ้าเกิดสามารถเลือกได้นะครับว่าให้ตัวของเขาเนี่ยมีโอกาสติดเข้าสู่หอเกียรติยศหรือว่า Hall of Fame ของ เอ็น บี เอ กับให้เมืองซีแอตเทิลเนี่ยได้มีทีม เอ็น บี เอ กลับเข้ามาอยู่ในเมืองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตัวของจามาลครอฟเฟิร์ดจะเลือกแบบไหนเขาใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเขาขอเลือกให้เมืองซีแอตเทิลเนี่ยได้ทีม เอ็น บี เอ กลับมาลงอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือสิ่งที่จามาลครอฟเฟิร์ดเขาออกมาบอกตัวของเขายอมรับเลยนะครับเขาบอกว่าต่อให้ตัวของเขาติดหรือไม่ติด Hall of Fame ก็ตามเนี่ยแต่แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยนะครับหรือว่าบรรดาสื่อเนี่ยเห็นผลงานรู้ชื่อเสียงของเขาว่าศักยภาพในการเล่นของเขาเนี่ยขนาดไหนนี่ถือว่างานของเขาสิ้นสุดแล้วแต่การที่เมืองซีแอตเทิลเนี่ยได้ทีม เอ็น บี เอ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินย้อนกลับไปในสมัยที่เขาอายุสักสิบหกปีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเคยทำงานนะครับในสมัยที่ทีมยังมี Seattle Supersonics อยู่ตอนนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่ส่งอาหารนะครับจากใต้ดินเนี่ยขึ้นตามแต่ละชั้นเนี่ยแหละครับเขาบอกว่ารอบๆหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ในจังหวะที่เขามองเข้าไปในสนามเนี่ยนะครับแล้วเขาเห็นชอนเคมเขาเห็นแกรี่เพตันแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้งานแต่ละรอบของเขาเนี่ยจาก สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยกลายเป็น สามสิบ นาทีไปเลยนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็มองชอนเคมมองแกรี่เพตันแล้วก็เอาเป็นแรงบันดาลใจบอกกับตัวเองเลยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะต้องไปลงสนามทำการแข่งขันลักษณะแบบแกรี่เพตันกับชอนเคมให้จงได้และบัดนี้เขาก็ทำได้จริงๆนะครับประสบความสำเร็จมากๆเลยเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ตัวของจามาลครอฟเฟิร์ดเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดทีม เอ็น บี เอ สามารถกลับมาที่เมืองซีแอตเทิลได้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นหลังๆเพียบแน่นอนพอพูดถึงเมืองซีแอตเทิลเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สอง พันแปด ที่ Seattle Supersonics เนี่ยย้ายไปอยู่ที่ โอ เค ซี กลายเป็น โอ เค ซี Thunder เนี่ยเมือง Seattle ไม่มีทีม เอ็น บี เอ อีกต่อไปเลยนะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้และก็เชื่อเหลือเกินครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยนะครับเมื่อ เอ็น บี เอ มีการขยายทีมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเมือง Seattle เนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในเมืองที่ทาง เอ็น บี เอ เขาพิจารณาแน่นอนเป็นเมืองที่แฟนๆเนี่ยต้องการนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเรามาติดตามชมกันนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเมือง Seattle จะได้ทีม เอ็น บี เอ กลับไปอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่ามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
เราไปต่อที่ Milwaukee Bucks กันซะหน่อยค่ะ ทางทีมเนี่ยได้ตกลงเอาตัวเดมาเรแคโรนะคะมาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยสตาฟโค้ชของทีมเดมาเรแคโรเนี่ยค่ะเขาเคยเป็นนักกีฬานะคะภายใต้การโค้ชของโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์ย้อนกลับไปค่ะตอนที่อยู่กับ Atlanta Hawks นะคะโดยเฉพาะในฤดูกาลที่ Atlanta Hawks เนี่ยมีชัยชนะระดับ หกสิบ เกมในปี สองพันสิบห้า และก็ทำให้โค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยได้รับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นครั้งแรกนี่คืออดีตผู้เล่นของ Atlanta Hawks คนที่ สาม แล้วนะคะที่ Bucks เนี่ยดึงตัวมาช่วยงานค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอย่างคายโคเวอร์แล้วก็เจฟทีกเดมาเรแคโรเนี่ยนะคะเขาจะมาทำหน้าที่แทน Darvin Ham ค่ะที่ตอนนี้ไปเป็นหัวหน้าโค้ชที่แก่ทาง แอล เอ Lakers ตัวของแคโรนั้นหลังจากเลิกเล่นเขาก็เข้าสู่วงการโค้ชค่ะแล้วก็พัฒนานักกีฬาเขาสามารถเข้าถึงนักกีฬาได้ดีเลยนะคะทั้งในแล้วก็นอกสนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องพักนักกีฬาไม่ต่างอะไรกับ Darvin Ham เลยค่ะถือว่าเป็นการทดแทนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานพวกเราสองคนเนี่ยนะครับทำงานของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ให้เพื่อนๆชมไปพูดถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจในการกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับของเจมส์ฮาร์เดนในฤดูกาลที่จะถึงนี้ล่าสุดพวกเราเห็นคลิปการซ้อมของตัวเจมส์ฮาร์เดนเองเนี่ยนะครับปลิวว่อนเลยเขาไปอยู่ในแคมป์ของ Rico Hines นะครับในมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ที่เมือง แอล เอ เนี่ยแหละครับทำการซ้อมกับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันนะครับรวมไปถึงโทมัสไบรอันด้วยเราเห็นผลงานการเล่นที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับของเจมส์ฮาร์เดนสภาพร่างกายทุกอย่างเนี่ยดูค่อนข้างเข้าที่มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการ step back ยิงสามคะแนนนะครับการส่งจังหวะให้กับโทมัสไบรอันจังหวะการสร้างการยิงระยะกลางของตัวเองมีการ fadeaway มีการเลี้ยงที่แบบคล่องแคล่วมากๆเลยถ้าเกิดยังคงเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ training camp pre-season เปิดฤดูกาลปกติขึ้นมาเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าสภาพร่างกายของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยน่าจะค่อนข้างเข้าที่มากๆเลยสำหรับ Rico Hines เนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นผู้ช่วยโค้ชคนหนึ่งเลยนะครับของวงการบาส เอ็น บี เอ คอยทำหน้าที่พัฒนาทักษะในการเล่นของนักกีฬาเนี่ยแหละครับและพอช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมาเปิดแคมป์มีนักกีฬา เอ็น บี เอ มีนักกีฬา เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ มากมายเลยนะครับมาทำการซ้อมร่วมกับตัวเขาจริงๆแล้วแคมป์เนี่ยดำเนินต่อมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปี สองพันสิบเก้า พอเจอเรื่องของโควิดเนี่ยก็เบรกไปค่อนข้างยาวเหมือนกันและตอนนี้เนี่ยกลับมาสู่สภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับครั้งนี้มีเจมส์ฮาร์เดนเข้ามาซ้อมมีไทริสแฮร์ริเบอร์ตันอย่างที่บอกเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆในช่วงปิดฤดูกาลลักษณะแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่เจมส์ฮาร์เดนคนเดียวนะครับกลับไปที่ฝั่งฟิลาเดลเฟียเนี่ยไทริสแม็กซี่เนี่ยมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับมาตั้งแต่ยังไม่หกโมงเช้าเลยมาถึงที่ศูนย์ฝึกของทีม Sixers เองมีการทำการซ้อมมีการข้ามเข้าไปทำแต้มเรียกว่าตัวของไทริสแม็กซี่เองเนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยนะครับเรียกว่าแม้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลก็ตามแต่ไม่เคยเลยที่จะหยุดถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โหทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญ มากๆเลยนะครับให้กับทางทีม Sixers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ที่เหลือเนี่ยก็ไปรอรุ้นคนอื่นๆนะครับว่าจะมีผลงานเป็นยังไงจะเข้าฟอร์มกันแค่ไหน แต่ที่แน่ๆในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยแฟนๆของ Sixers มีลุ้นแน่นอนครับ
ปิดท้ายกันกับความมั่นใจของอดีตดราฟอันดับหนึ่งแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดส์ค่ะ เขาได้ให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับการเป็นหน้าเป็นตาของลีกค่ะ อย่างเลบรอนเจมส์แล้วก็สเตฟานเคอรีเขาบอกเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาสามารถทำได้อย่างแน่นอน แต่ขอเวลาเขาอีกฤดูกาลเดียวค่ะ ฤดูกาลหน้าเริ่มต้นขึ้นแล้วก็จบลงเนี่ยชื่อของเขาจะต้องไปอยู่ใน conversation ของสุดยอดผู้เล่นของลีกอย่างแน่นอน และนี่ก็คือความมั่นใจของแอนท์แมนนะคะ เรามารอติดตามชมกันค่ะว่าในอนาคตเนี่ยเขาสามารถทำได้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆค่ะเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เขาคือหนึ่งใน เจ็ด ผู้เล่นค่ะในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เลยที่สามารถทำแต้มถึง สองพัน แต้มใน หนึ่งร้อย เกมแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ด้วยอายุ ยี่สิบ หรือต่ำกว่านั้นนะคะ หก คนก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีอย่างเลบรอนเจมส์นะคะ คาเมโล แอนโทนีค่ะ KD ไครี เออร์วิง ลูกาดอนชิก แล้วก็ไซออน วิลเลียมสันค่ะ ทีวูฟในฤดูกาลนี้น่าติดตามมาก ๆ เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้ค่ะให้ NBA จัดให้เจอกันค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ